สวัสดีค่ะ Rose นะคะ วันนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะ เรื่องที่จะมาดูกันคือเรื่องของพยัญชนะ
Alfabeto.
พยัญชนะ
A.
อ่ะ เช่น
Casa.
Casa เกิดจากการเน้นเน้นเสียงนะคะ เสียงไม้โทคำว่าค่า
B.
B
C.
C
D.
ลิ้นแตะฟันบนด้านในนะคะ D
E.
A
F.
F ตรงนี้คำว่า F อะค่ะ ตรงฟอฟันอะให้เอาฟันไปแตะริมฝีปากล่าง F F
G.
G
H.
ถ้าอยู่เดียวนะคะ กับสระจะออกเสียงออ่าง
O.
อ
I.
อี เช่น
Bambini.
คำว่า B เกิดจากการเน้นเสียงนะคะ
L.
L ตรงลอลิงนะคะ ลิ้นแตะด้านในของฟันบน L L
M.
M ตรงมอม้านะคะ เน้นเม้มปากนิดนึง M
N.
N
O.
O
P.
P ภาษาอิตาลีนะคะ ออกเสียงเหมือนปอปลามากกว่า พอพาน
Q.
คู่
R.
ตรงนี้กระดกลิ้น รัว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  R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 
S.
S ตรงนี้นะคะ ลิ้นเราจะไม่แตะอะไรเลย S C เนี่ยจะออกเสียงอยู่ในปาก S
T.
T ภาษาอิตาลีไม่มีทอทหารนะคะ แต่มันแล้วแต่สำเนียงของบางคนด้วย เพราะว่าคนอิตาลีเนี่ยเขาจะแยกทอทหารกับตอเต่าไม่ออก เลือกเอาตามที่คิดว่าโอเคเลยค่ะ เพราะบางคำอาจจะออกเสียงเหมือนทอทหารมากกว่าตอเต่าก็ได้
Ti amo.
Ti amo
U.
U
V.
V ตรงนี้นะคะ ถ้าใครสามารถออกเสียง for fun กับวอแหวนพร้อมกันได้ก็ก็ตามนั้นเลย แต่ถ้าใครออกเสียงไม่ได้ให้ใช้ทริคเดียวกับโรสก็คือ ก่อนที่จะออกเสียง V เราเอาฟันบนแตะริมฝีปากล่างก่อน V V
Z.
Z Z จินตนาการว่าตอนที่เราทำเสียงซอโซ่ค่ะ เหมือนเป็นเสียงงู Z Z ต่อไปนะคะ พยัญชนะจากต่างประเทศค่ะ
I lunga O J.
I lunga
K.
K
W.
W ตรงนี้นะคะคำว่า V เราทำเหมือนกับตัว V เมื่อกี้เลย V V ใช้ฟันบน แตะริมฝีปากล่าง V
X.
X คำว่าสึนะคะ เราจะเสียงมันจะเบามาก X X
Y.
Y ตรงนี้นะคะคำว่าผึเนี่ยมันจะเป็นเสียงเบาเหมือนกัน ใช้แต่ลม ip ip y y จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องพยัญชนะ ตอนต่อไปเราจะมาดูเรื่องของสระกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ฟังกันมาจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ